แม่นว่าคุณน้อยมาสิเว้า ให้ฟังเรื่องบุญภาวีตพระเพิ่นเทศกันแต่ปังใดแต่จำไม่โคดมพระเจ้าได้พาพระตั้งถอไปขึ้นทินพาลาเขาเทศโปรดพระบิดานี่ตระกูลเสื้อเก่าคำพี่เราว่าสองหมื่นเทลาตอนฝนตกมาไปลงหำหาแก้วตกลงแล้วไปเศร้าไงใจผงจนว่าเสื้อพำวงอัศจรรย์แตกต่างแตกต่างจนว่าลือพางพางเป็นขอกลางฮะอลาหันกาข้าเลยถามพระเจ้าถ้าสิเว้าเรื่องศาสตร์เข้าหลังเทศพวิทย์ให้ฟังอย่างเขาสะอาดว่ามหาศาสตร์เป็นสิ่งสำคัญประดับคาถาพันมีกุศลอย่างมากเว้าที่แหลกนั่นหากกังขาดกังขานว่าแต่โพธิญญาณเราควรสังเกตเทศพวิทย์มีสิบสามกันมันมีหลายอันเป็นบุญเหตุยากเว้าที่แรกนั่นหากกังขาดกังขานว่าแต่โพธิญาณเราตัดกิเลสมนหลวงพ่อขึ้นเทศตะกิตาปีปีขึ้นต้นวาสีสีพระประธานอำนาจสั่งสังขารเด็ดขาดตนในเวลาตอนพระสัทธาทำเพียนแต่เขาก่อนละจะเป็นพระเจ้าตอนเขาย้ำสองพญามันจองห้องแย่งสิ่งอำนาจสั่งสั่งเมฆขละพ้นแห่สามแสนออกดาบปานไปแค้นจ้องซ้อเขาใจใส่ลูกสาวเหนือใครนั่งนาเทวีชื่อว่าอละดีก็หรือว่านางลาคะได้มาป่วยมังงะให้พระเจ้าเฮาชมพันกำบอนิยมสับน้ำกำไรเลยเกิดเป็นน้ำใหญ่หน้าเหี่ยวปานฟานผู้เพิ่นเป็นพยานธรณีนาถไทยเหตุเส้นผมน้ำได้ไหลท่วมมันแต่พระองค์เลยสบายลือซาดังยงตอนนั้นสังกัดจงก็บ่ต้องเบาไปอุปคุพมาไลซุ้มแสนซุ้มหมื่นคอยนี้ยันเจ้าตื่นขันที่เมาไปหลายทัดสาพรบอกไก่ข้าทาสิบเก่าก้าวถึงตนจังเมื่อหูนังพุทธจันดีเป็นเมียเท่ากูสีขอพรทิพขอแต่ศาสตร์ก่อนนั้นพอท่านแก่นจันแดงปรารถนาอย่างแห้งตั้งแต่กุกแต่เข้าอยากเป็นแม่พระเจ้าทั้งหาเมธาจังได้หนี้ลงมาขอพรตอนแท้พรที่แหลกนั้นแม่ให้ซื้อว่านาลีให้ซื้อพุทธจันดีคือทั้งสันฟ้าพรที่สองเป็นธิดาพูนตาที่ดีกับนาตาพรที่สามขอให้มีเกตาบังออกเต็มจากบอลพรที่สี่พรที่สี่ตัวตละขนคิวนาดูให้คือขาท่านนู่นายพันกองไว้พรที่หานั้นได้ตาจังเนื้อใจให้อสูงามไหลเกินคนไต่แผ่นพรที่หกนั้นเป็นพระทันอุ่นนมนางให้มันงามสองทางบ่ยันหดเท่าพรที่เจ็ดนั่นเจ้าผิวพองปานทองให้มีวันละอ่องผิวทองปานไข่ให้มีวันนะใหม่คือดังเทวันพรที่แปดบัดวยามมีขั้นใหญ่ทองนั่งไข่ นั่งไก่ใหญ่ทองนั่งใหญ่คือดังเป็นสาวพรที่เก่าถึงเข้าลงมาเมืองไตขอให้ได้โอรสโซภาให้มีใจกรุณากินทานบ่ขาดพรที่สิบนั้นวางสะเวยศาสตร์มาเกิดโลกาคอยเศร้าพระลาติดขังมีจูดซุ่มมีโทษไก่ปล่อยเต้าขังอย่าสิให้มันยังเป็นบึดทุกบอนจบก้อยกว่าละกันต้นศรัทธาแล้วค่อยจ่าหิมพันธ์น้องพี่มีหนึ่งร้อยสามสิบสี่เป็นพระคาถา คาถามีหนึ่งร้อยสามสิบสี่เป็นพระคาถาโอ้ยตอนนั้นหน้าพันเวทเจ้าเวทเจ้าท่านแท้แน่นอนท่านลูกน้อยน้อยลูกน้อยน้อยอ่อนกันหาไว้ทั้งตาลีตาลีแม่มาที่ท่านพร
แก้วน้ำอีแม่ใส่
บ่เห็นจับเอออ่ะเอามามา เอาละมาทลาทาลาได้สร้างทางแก้วได้ลูกแล้วกันหาสาลีได้ลูกแล้วกันหาสาลีสาลี สาลีไว้นางมาที่มันที่นั่นล่ะ
นั่งมาที่กินน้ำก่อน
เข้าน้ำกันเข้าน้ำกัน เข้าน้ำก่อนจะค่อย ยาวตอนต่อไป
เนาะ <laughs> บ่เปรียบ เอาล่ะจะมาฟังเด้อเจ้าไปคุณพอสัทธามือนี่นักกีฬาเห็นกันต้องต่อยต้องต่อยได้เวลาเล็กหน่อยสี่ทุ่มคุ้มกันลำนั่นละละพะทะนาขันจบลงสามเขตสามเขตยังบรรณะพระเดชกันสีมาทอดเจ้านั่นได้จักก่อนนำเขาลืมบ่อลืมบ่อเดี๋ยวแต่โอลันนอลำเกี่ยวดื่นดุงปิดแต่ลิดเดี๋ยวละมันทรงมงลำไปตานั้นถือว่าตัว ลำกันเยอะยิ่งเกินเขาให้ลำผักตำเนาที่ประวัติพาเวทคือจังบ่เห็นผิดมิดฝันมาไต่ฟังที่อธิบายเป็นกันที่สี่ที่สี่ก็นั่งมาที่ภาคบ้านตามกลเผาหัวความแก่นหน่อยสององค์ใหญ่อย่าบ่มีทั้งห่วงบ้านท่านถิ่นตูอันพันปากบ้านไก่ห่างเคหาแค่หาอุปสองบุตรตาพาพยำหอนซ่อนหัวต้นเดินตามใจคมเห็นแต่ลมดวงต้องใบขอมงาคอมหอมขัดเขาผู้ข้างบ้านกันกอกกับมีหมูท้องเพชรต้นแดงลาทาถวยถ้วยมือที่กระดิ่งน้ำดองดอกพระเวทวิททรงให้สองหน่อยสินใจอิ่มถ้าใส่กระดิ่งลงเยี่ยมพอเห็นประสองอ่อนน้อยประสงค์ได้ดอกดวงพวงเขียวสิวถึงไปให้ไรยางอยู่ตามทางบ่ให้พระอินทร์ได้อ่อนลงเป็นขูดหนูเด้อนะแม่นะคงนง กงลงไปกงลงมาพระเวทพาบุตรจาพักเข้าเข้าน้อยกันหาจอยสาลีสมจิพระเวทจนสะอื่นเห็นไม่อ่อนลงกงของใบพระเจ้าเฮงพักผ่อนพระเวทจีให้หลอดเมียแก้วเบิ่งเอาน้อยน่าจะมาที่ลำแรกคักเข็นมาลาอ่อนลงมาน้อมจอบกระทัดไทยมองดูโพธิละสัพพยุอยู่ข้างหน้าคงจะดูแน่นอนตอนนั่งลู่สัพพยุคักเน คักแน่สมผสมเทียงแท้นั่งดูตัวอันจากที่นั่นเดินดุงคุ้งเขา คุ้งเขาที่สุวรรณบันบุตรในตามตีนใจโอ้ยผ้าเมียไผ่กระหิวแห้งห่อนแห้งห่อนแห้งและกันอุ้มลูกในพระนี่ไผ่บ่อถอยจนคำคอยมาที่อ่อนแห้งหลุด แห้งหลุดกันยังบ่เคยเดินดงตองต่อยห้อยหินน้ำต่อสิโพติงต่ำไม่ต่ำต่ำทะลุดพองลมคมหน่อยอ่อนเยาลูกพระเจ้ายังกอดข้าอก ข้าอกนั่นก็อดสาวลูกลุงตำพัวเกี่ยวพอดีแล้วเห็นพันทำข่าวพันกะรีบฟังฟังทุนแล้วตรงไปคำปั๊มไม่วิดเขตดงดอนหอดเมืองตู นาคอนสั่งลาขึ้นบ้านผู้บ้านเจ้าสันดอดพญาเวทผู้หิวหอดลาหาห้องบอนเจ้าพระเวทเจ้าพักผ่อนจางลาสีและกษัตริย์ ใส่ยาเดินทางอิดอ่อนจากสีพี่ถึงบรเมืองตูนาคอนเดินเมื่อเดียวผัดนอนทางสามสิบโยชน์เจ็ดตลาดสั่งปูดบอกแกพันไพ่มาไปคนเขาจะไปทำงานการป่าการป่าไปคอยตั้งท่ารักษาพระองค์ถ้าไพ่เขา ไม่ดงหำเลยเด็ดขาดบัดนี้เด้อที่กษัตริย์จำจากเขาสู่เขาสัพพวิทผ้าเมียดันขึ้นเขาธรรมาดเลยผักนอนตีนตาดอีกหนึ่งลาติก็เพราะว่าทั้งบ่มีเป็นเหวเป็นหอมเป็นหอมเห็นแต่ผู้แวดล้อมตันทางวางดินแทนอยากเกินพอวิทเกียซาลีกระดำมาที่ตำหลังเกียกันหานอนว่าเห็นน้ำเจตุ่มไหลผ่านละขนอดบอลหากรินน้ำดังจมบ่มที่นี่พระเวทเราเลยไก่ถึงวงกดลำดูเขานี่นี่สากวไปใส่งามปันแบบพอถึงแต่ละบอนนี่มีแท่สู่แนวหอปราสาทต่างแล้วของทัพญาอินประดับด้วยเพชรนินลอยอันพันยางมีประตูหน้าต่างสวยลุ่นงามตาสมบทท่านลาขององค์พระเวทออกมาตัดกิเลสทรงเพศจำศีลเป็นปราสาทพระอินทร์ลงมานิมิตสร้างให้ผู้มีฤทธิ์ปราสาทสองหลังหลังหนึ่งไว้ให้นางละมาที่กับลูกหลังหนึ่งปลูกให้พระบิดตันดมีเครื่องอุปกรณ์หน้าหน้าทุกอย่างนี่เขาล่ำหอดวางวงกดคีรีจบกันทีพ่อดีวันนะพระเวทให้ไอเทศสู้สุขเดินขอละประวัติให้พ่อเปลี่ยนจังได้เนพวกย่ำเมทุกท่านค่อยฟังค่อยฟังแต่บ่มีก่อนยังลำไปเป่าเป่าเขาว่าหมอลำเนาขี่แห่งในทาน โอ้ยแค้นย่านไอ แค้นย่านคนละ หันใจสาว
สวัสดีบ้านฮักต้นอ้อทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณน้องสมายแอดมินสาวสวยค่ะ
ฟังถึงล่ำเบิงถึงฟอนละ แม่นว่าคุณนายกับพ่อข้าวแล้วสิล่ำเรื่องธนาคารพระจอมท่านจันดอจากเมืองลาบ้านได้ทำท่านเจ็ดมือเจ็ดคืนคิดอ่านเลือกจะมหาทานข้าท้าสองร้อยเก่าคนเท่านังตองท่านเบิดเร็วพี่น้องถูกตังของเพลงท่านพ่อแข็งเด้อหลุดความวันดึกมาเป็นเวลาสุดแต่ปุรากายเคลื่อนที่เคลื่อนที่ที่กษัตริย์ภาคบ้านเดินเขาปามไพ่พระเวทได้อุ้มอ่อนจาริมาที่เอากันหาเราพากันง่ายไก่ไปเขาในเขาดงป่าหอดโกตีมาลาได้หกสิบหยุดแล้วสามมือท่านไปพระอินทร์ได้ตกตั้งถึงไว้ไปเน่าแดนมาตุลาพาเมืองเศร้ายังพวกเศร้าวังน้ำตาลผู้บานเห็นแห่เทินพระองค์นั้นแวห้องยังจิตลาดผลพระองค์จำบ่เอาบามจักเข้าไปส่งเพจจำศีลจำศีลอยู่ในดินวงกดพวกเกี่ยวเอาเมืองบ้านพวกนายพานนำเจ้าถึงเขาตีนดานรักษาแดนหิมมาพานเจตบุตรนั่งเจ้าคอยเฝ้าลำแสงมือนั้นโอกาสแจ้งได้สี่โมงไปคนกะบ่ไหลพองโมทนาน้อมก้าวถึงจอมทำเจ้าลาพันนี้เขตเรียกวันน้ำพามเดชพาเวทหอดสุสกบันนาลุงป้าจือเอา หอดบอล พามมานา นางอมิตตา ไปตักน้ำ พวกเจ้าเมืองเขาคาเขาหายเขาดาเขาตี ว่านางเฮดีน้ำผัวพวด ว่าอมิตตาโสพิยาน้อยนาดนางก็ให้กระฟืดกระฟาดฟุ่มฟาย นางก็บรรยายลอยวาดเหตุคือใจสีขาดน้ำพระเนตรไหลวนอาชุตนอาบนานางนั้นว่าเขาด่าพูดสวัสดคำแข็งด่าแข็งแรงบางพอเอาไม่แย่เหตุคือบ่มีพอมีแม่มังหมิ่นว่านางเอาความขินขี่ลายหน้าพังนายละบัดสี ให้อีหลีนางก็บ่อยากเบาน้องอาศัยเพิ่งเจ้าตนพี่สุยสกุ สามีตัวผู้เป็นเสมอญาติไปหาถาท่าสาสันขั้นตุกาหามาให้น้องแก้วถ้าได้แล้วสิได้อยู่สุขขาลมโสมาสาสื่นสมคำเจ้าคอยอาศัยเพิ่งเจ้ายาสิสานั้นวันหาบ่ท่านขาใส่สวงน้องเป็นห่วงเฮือนหลังบ้านแม่น้องยังอยู่หอดบ้านปูสายแสงของจอมแพงจริงแท้ บ้านแม่น้องยังไหลหลังโศกาลังเวทนานางให้เขานางตักพำได้แล้วให้หำวิ่งวอนว่าสุปิยวัฏกูส่วนตาพามานามันก็เว้ากับเมียแพงว่าดูลาลามิตรตาหงอนให้น้องของไอ้ก้อนไอ้สิไปหาอันว่าเคหายังอันว่าคนหลับใจเฮือนเฮาพี่จักเดินเข้าไปต่างเขตนักขลิตสนใจผู้มีใจอันกว้างคนกล่าวถ่วงลือซาว่ามหารัตโลนิตยาหอดย่ำคำเจ้าจะได้นอนง่ายหอดย่ำง่ายเจ้าจะรอกลางบ้านเจ้าจะไปก้าวต้านกับหนุ่มปริโสติดเงินตูปิดเงินตูนอนเมียนก่อนเจ็บเจ้าจะได้นั่งแมบถึงเจ้าเดินนั่งเด้อแขวโปเซอร์เลี่ยมทอซิวนานิวหัวล้านสิวปันหัวเป็ดหัวล้านสิวปันหัวเป็ดพอแต่เซ็ตหอมบอนงามสาซอนสุดอะไรอี
ลุกขึ้นฟ้อนพี่น้องลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เบิ่งเบิ่งลีลาการฟ้อนของเจ้าแม่ลำกลอนประยุกต์ครับระดับบรมครูทองแปนพันบุปผา พร้อมทีมงาน บ้านหมอลำพาเพลินภูมิใจเสนอ เฮ็ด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 
เป็นวางไพ่เด้อละแม่นี่พำเถ่า พำเถ่าไปลาเมียเขาป้าเข้าไปพบกลับมาพวกนายพันเอาพร้อมเสียงกองท่วมไพ่ตูหนึ่งได้ขาบทงดึงจองต้นกัดกาน้องโตดึงกัดขาพามเลนหนีมาวังทงลงลางลงลางเรียกบังไปหอกด่างมาเฮาเซลเซลภาพนั้นเดอว่าบ่แม่นแนว แม่นแนวเสียงหมาเฮาตังเลยเอาหน้ามางางมาเฮาพอดีบ่แม่นคนกำผีนายพันขึ้นหนาทั้งพำว่าหยุดก่อนเศร้าเศร้า เศร้าเศร้าแล้วก็ตัวของเราคือเสือบาเวทความเวทอาชีเดินเขาเขตกับเจ้าสีพี่นี่บังสารก็มีพำสู้บังแก้วผ่านได้ยินเสียงแอวขอหลองยิงวอนว่าพี่น้องสันหน่อยละกับเลยขอโทษขอได้โปรดนี่บดูเดียงสาจับทงพระมาเชิญลงต้นไม้ ต้นไม้ได้มานี่แล้วได้เชิญครับอาจารย์เลี้ยงน้ำพึ่งน้ำบานเนื้อฟันเนื้อมังเนื้อมังเนื้อมังกิบแล้วก็สั่งบอกที่ไพศาล เข้าไปจ้าตุพ้นบอนป่าไม่น้อยพานในน้ำจ่อยจ่อยบอนไปบอนมาเกินว่างามเอาสานกหนูพันว่าพ่อลุงเอ๋ ว่าปัทุมมาจับไม่ต้นหลัง ปัทุมมังจับไม่ต้นนา จับต้นว่าน่ะแม่นกเขาคู่เป็นตาดูแม่นกคอบินมาหมอนกแซงแซวแซวบินคือแล้วแซวหาเหยื่อแซวหลายเถื่อแล้วจังบีแซวหนูซิ่งงามยามริงนกยุงแอนฟอนแดดห่อนห่อนบินข้ามบานบินไปมาแม่นกใส่ห้องเสียงใหญ่นกกุดเปิดหัวดอนนาอ่อนซ้อนแต่บุผาดอกไม้รอเรียบไก่ไหลสีดอกนาลีไหลซ้ำหอดย่ำคำใช้ยาเข้าไปหาจตุพลอยู่ข้างหน้าจังรีว่าเอวังนิติตังเอวังนิติตังเรื่องพระเวทมันยังจบพอนี้ตีควาง เรื่องพระเวทยังบ่จบพอนี้ตีควางให้เนโยมผู้นั่งอยู่เก้าอี้ ขั้นบ่มีของตี กำกำปั้นเน่นเน่นตีเก้าอี้ ให้เนโยมให้เนโยม
มุย
โอ้ย
มุย
เอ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 
มุย เสียงคล่อง
พระเวทเอาไว้ลงไว้สนิทซะก่อนมันยาวหาหมองลงบ้าน ลูกหลานสิบ่ได้ล่ำกันล่ำพระเวทจบพอดีสี่ทุ่ม
ดู ฮึดฮึด
เอาไว้ถ้าล่ำมืออื่นเครื่องหนึ่ง เอาฟ้อนลูกลาฟ้อนคนสวยๆหมอลำใหญ่เขาออกนานี่ลูกลา
อ่ะหมอลำใหญ่ไหม
โซ่ โซ่
<laughs> โอ้ใหญ่คักใหญ่แน่
มันสิงำเพิ่น
อยู่ทางหลังกับงำไป บ่ต้องฟ้าวดอกโซ่ฟ้อนอยู่นี่ละ ฟ้าวไปใส่เขาก็กินอิ่มแล้วตัว
มา มาเบิ่งหมอลำขอนพี่น้องหมอลำขอน ขอนอยู่บ้านหมอลำพาเพื่อน
อันนี้ล่ะหมอลำก่อนโดยแท้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ เอาหันนี่หันนี่แหละกันดึกดึกก่อนดึกดึกก่อนสิสาระจอดฟอนเอ็นสุดสแนนเดือดแมนบัดหนึ่งบัดหนึ่งจะลำเขาใส่แขนตอนตีแตนแขนเป่าลำตับสองมือนับใส่แขนไหลหน่อยแล้วเอ้ยหมอแขนข่อยดีแขนข่อยสมาดีแต่ละแม่ผู้เฒ่าผู้แต่ไปดงเราใจป่าเป่าอีกเบิ่งเด้อแม่นก่อนหน้าก่อนหน้าไอพี่หมอแค้นเอาแบบสุด จันแนนแบบลมพัดไผ่นะคะเล่นลูกหน่อยนะคะเล่นลูกใหญ่ลูกใหญ่จับโบไปน้ำเป่าแบบหมอ กาดำเป่าแค้นเข้านั้นเสียงแค้นจันสันยืนรับตอบมาแค่ดังผู้ดี ผู้ดีดีได้สู่ลายบ้านเดี๋ยวใหญ่ออกท่าสารคามเพชรจังหวะ งาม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 ใจแค้นไหลหน่อยโอ้ยว้อยมากำชักคำเวลาบันช่วยบันช่วยอวยกระตึมออกกลิ่นออกกลิ่นให้เงาห่วงสวงใจบัดยินใดออกท่ากันตึมลืมมือลืมเมาอย่างใดวันนี้ง้อมาเด่นกันตึมอีกจะน้อยผู้เบาจำหน่อยละมาผ่อนใจกัน กันตึมกันตึมมากันต่อย กันตึมกันตึมมากันต่อยมาแขนหำมอยได้ซ้ำกระเสือตรวจดูเด้อเด้อพี่ขา ตรวจดูเด้อเด้อพี่ขาโอ้ยไม่เป็นทะหมอยไหลจังเลยคนฟังมีแต่คนอ้วนอ้วนหมอลำมีแต่คนจ่อยจ่อยหมอลำมีแต่คนจ่อยจ่อยตากล้องมีแต่คนจ่อยจ่อยคนอ้วนคนจ่อยกับบอยไหลเหมือนกัน สาวนางเราบ่เคยรักใคร ดวงใจขาดใครเขาจองหัวใจสีห้องว่างเปล่าเสมอ เสมอจะมีใครเพ้อละเมอจับจองของน้องเนี่ยกำลังเหี่ยวจัง สองแก้มเนี่ยกำลังเหี่ยวจัง สองเต้าเนี่ยกำลังเหี่ยวจัง สองเต้าเนี่ยกำลังเหี่ยวตีตรงนี้ก็เหี่ยวตรงนี้ก็เหี่ยวของเหี่ยวบ่เลยบ่เคยให้เจ้ามาจองไว้ บ่เคยให้เจ้ามาจองไว้ของทั้งในก็ที่มอบให้พี่ให้เฮ็ดพี่เด้อแม่นละก็ได้ มาแม่อย่าอยู่เฉยนั่นลันนานวลนวลนา ลันนาเป็นนวลนวลนา หางตาติงบัมติงบัมหางตาติงบัมติงบัมคุยกับหำขี้กันพอบอมันอยากพอเต้าน้อยอีน้องหยุดข้อจองหยุดดึงหยุดดึงโอ้ยมันอยากดึงพอแห้งแล้ว ตีละมาดีตียุด เท่าเด้อเด้อ